สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี 2568 นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Queen of Swords 7 ไม้เท้า King of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ 6 ไม้เท้า 1 เหรียญ Emperor 8 ถ้วยนะคะ 3 ดาบ Temperance แล้วก็ใบสุดท้าย Empress นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภ คุณจะมีความสุขมากขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสบายอกสบายใจก็ได้ อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ คอย support ทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจทำกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ ได้รับความเมตตาเอ็นดูนะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวในที่ทำงานนะที่คอยเมตตาคุณ คอยช่วยเหลือคุณ ซึ่งใครก็ตามที่คอย support เราช่วยเหลือเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตามากขึ้น จะมีคนเข้ามาใจดีกับคุณ หรือได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากขึ้น ได้เจอเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี เหมือนเป็นเพื่อนคู่หูนะคะ เป็นเพื่อนที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ หรืออาจจะหมายถึงหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็จะมีคู่ค้าใหม่ๆ มีหุ้นส่วนที่จะเข้ามาทำให้กิจการเจริญเติบโตก้าวหน้าดีมากขึ้น แต่ก็ต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะ ต้องทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะได้ไม่โดนเอาเปรียบในอนาคต เรื่องผลประโยชน์นี่ไม่เข้าใครออกใครนะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้น อาจจะต้องทำงานในลักษณะของการเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องออกไปพบลูกค้านะหรือจากที่ทำงานอยู่แต่ในออฟฟิศต้องออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยขึ้นก็ได้ แต่ว่าดวงการทำงานที่มันต้องเคลื่อนที่ต้องมีการเดินทางเนี่ยมันจะส่งผลดีทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ งานที่เราเดินทางไปดีลไว้หรือที่ไปติดต่อไว้จะได้รับการตอบรับที่ดีนะก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีใครสนใจเรา แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็อาจจะมีคนมอบโอกาสดีๆให้กับเราก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ ก็มีโอกาสที่จะได้เจองานที่ดี เจองานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางคนมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน เปลี่ยนอาชีพก็ได้ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนเพื่อไปเจออาชีพที่มันเหมาะสมกับเรา มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางทีเราก็อย่าไปยึดติดกับอาชีพเดิมๆ ถ้ามันถึงจุดอิ่มตัว เราก็ต้องมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณอยู่เสมอนะคะ ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆนะ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะได้เริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ กำลังฝึกฝนพัฒนาหรือซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ ผ่านการวางแผน ผ่านการคิดการไต่ตองมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เราอาจจะยังมีความกลัวนะคะ กลัวว่าทำไม่สำเร็จนะ กลัวนั่นกลัวนี่ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่มากีดกั้นความสำเร็จของเราก็ได้ ถ้าใจพร้อมนะ เราวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้างในช่วงแรกๆ ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นแหละที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น เติบโตขึ้น เราเก่งด้วยปัญหาแล้วก็การฝึกฝนการเรียนรู้นะคะ ไม่มีใครจะเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนด้วยกันทั้งนั้น มันก็ถึงคราวที่เหมือนคุณได้ยกระดับนะคะ ชีวิตการทำงานอาจจะเป็นพนักงานธรรมดา ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า หรือได้เป็นเจ้าของกิจการที่มีอำนาจในการสั่งการ อำนาจในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น หรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างน่าชื่นชมก็ได้นะคะ คุณจะมีความเด็ดขาด มีความเก่งนะ มีความเป็น professional ที่ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนี่ยเป็นราศีที่กำลังจะได้คว้าความสำเร็จ ได้คว้าชัยชนะในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะ ต้องแลกมาด้วยความเพียรพยายามตั้งใจ หรือต้องบุกต้องลุยมากขึ้นนะคะ คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จสิ่งของหรือเงินทอง มันต้องใช้ความพยายามไม่ได้แบบมาอย่างง่ายๆนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำนะ ซึ่งคุณจะได้รับผลตอบรับที่คุ้มค่ามากๆ คือยิ่งทำมาก ยิ่งได้มาก ยิ่งเหนื่อยมันยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเก่งขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตการทำงานที่มีเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็ความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณ ประตูโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้ว ทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด หรือถ้าก่อนหน้านี้คุณลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นมันกำลังออกดอกออกผลให้คุณแล้วก็ได้นะคะ กำลังเก็บเกี่ยวนะผลตอบแทนที่คุณได้ลงทุนเอาไว้นะคะ มันจะทำให้คุณหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย ดังนั้นนะคะ ที่อาจารย์กล่าวไปว่าเราอยากทำอะไร อยากเริ่มต้นทำสิ่งใดลงมือทำเลย เพราะว่าความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลา ไม่ช้าไม่นานก็ถึงคราวที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนที่ดีได้นะคะ หรือบางท่านกำลังวางแผนที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็ได้ สามารถลงทุนได้แต่ว่าขอให้ทำในแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาเสมอ แล้วก็ขอให้ทำในสิ่งที่เราถนัดมีความรู้ อย่าทำตามคำชักชวนคนอื่น โดยที่เรายังขาดประสบการณ์ อันนี้มันเสี่ยงเกินไป บางทีความกล้าได้กล้าเสีย มันอาจจะส่งผล ไม่ดีกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีผลในเรื่องของความเสียหายหรือความเดือดร้อนที่จะมาสู่ตัวคุณได้ คือขอให้คิดให้รอบคอบสุขุมให้มากขึ้นนะคะ หรือถ้าใคร มีคนเตือนเราสอนเราเนี่ย เราก็ต้องฟังเอาไว้บ้างนะ ต้องเอ๊ะไว้บ้างนะคะ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ถ้าเรายังไม่ได้หาข้อมูลเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อย่าหลงเชื่อใครง่ายเกินไปนะ มีสติให้มากด้วยนะคะ เพื่อที่จะสามารถรักษาผลประโยชน์ของตัวคุณ หรือหากใครที่กำลังต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคุณนะคะ อาจจะกำลังรักษาผลประโยชน์ ของครอบครัวนะ ปกป้องศักดิ์ศรี หรือปกป้องคนที่คุณรักอยู่นะคะ ซึ่งคุณก็สามารถทำสำเร็จ หรือใครที่ชีวิตกำลังเกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะคะ แข่งขันประเมินผลงานต่างๆ แข่งขันกีฬา หรือแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียน ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียร คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ได้เป็นผู้ที่คว้าความสำเร็จ แล้วก็ได้ชัยชนะที่เป็นของคุณด้วยนะคะ เนี่ยเป็นช่วงที่ยิ่งบุกยิ่งลุย ยิ่งประสบความสำเร็จ มันยังคงมีเรื่องให้คุณ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่เรื่อยๆนะคะ ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ จะได้ความสำเร็จอะไรมา มันก็ต้องลงมือทำต้องต่อสู้นะถึงจะได้สิ่งที่คุณปรารถนามาครอบครองนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังทำอะไรทำจริง แต่บางทีเราอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปนะต้องผลงานต้องสำเร็จต้องเป๊ะ ต้องมีความสมบูรณ์แบบ จนมันอาจจะกลายเป็นการกดดันตัวเองนะคะ พอเราทำสิ่งที่ตั้งใจภายใต้ความกดดันเนี่ย มันอาจจะทำให้ผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้ ในบางสถานการณ์เราก็ต้องผ่อนปลนบ้างนะคะ ต้องปล่อยจอยบ้าง จะเครียดจะจริงจังมากไป มันอาจจะเกิดผลเสียได้ หรือในสถานการณ์ที่มันดูคับขัน ที่มันดูตึงเครียด เราบางทีต้องใช้ความนิ่งเพื่อสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ใช้สติให้มาก ใช้ความรอบคอบ มันก็จะทำให้เราสามารถหาทางออกของปัญหา เอาตัวรอดได้ในสถานการณ์คับขันต่างๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี อย่าเผลอสติหลุด หรือทำอะไรแบบวู่วาม หรือทำอะไรที่มันขาดการยั้งคิด จะทำให้เกิดผลเสียได้นะ ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะได้สร้างบารมีเพิ่มขึ้น มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ ด้วยความเก่งที่โดดเด่น จนทำให้คุณมีผลงานที่ได้รับการยอมรับนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านสื่อออนไลน์ หรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างภาษาหรือใครที่มีแผนจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหอบเงินหอบความสำเร็จกลับมาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไปเรียนต่อทางด้านภาษา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ อาจจะเป็นด้าน IT ด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งความรู้ใหม่ๆนั้นที่เราไปร่ำเรียนมา มันสามารถมาต่อยอดกับการทำงานแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงเป็นราศีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งต่างๆสำเร็จมากขึ้นนะคะ เหมือนคำขอพรที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะอาจจะ สำเร็จนะในช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภแต่ว่าการที่เราจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรลงมือทำด้วยนะคะ คือต้องทำ ควบคู่กันไปมูด้วยนะ แล้วก็ ลงมือทำด้วยก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็อะไรที่เราเคยทำผิดพลาด เคยล้มเหลวมาก่อน เราก็อย่าไปท้อ อย่าไปสิ้นหวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีประสบการณ์ มีบทเรียนด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราสามารถนำมาปรับใช้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้หรือเปล่านะคนที่จะสำเร็จได้ก็ต้องมีประสบการณ์ชีวิตมากมายนะคะ ดังนั้นขอให้สู้ๆอดทนเข้าไว้ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอความยากลำบากเพียงใดนะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสดเป็นช่วงที่ บางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้นะคะ ถ้าเราเพิ่งอกหักมาหมาดๆเนี่ยกลับมารักตัวเองก่อนนะทำตัวเองให้มีคุณค่าทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีใครนะเพราะเดี๋ยวมันอาจจะซ้ำรอยแผลเดิมก็ได้นะคะถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็อยู่กับตัวเราก่อนทำตัวเองให้มีความสุขรักตัวเองให้มากๆ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะมีคนที่ดี คนที่ใช่นะคะที่จะเข้ามาหาเรานะโดยที่เราไม่ต้องไปขนขวายไปแสวงหาเลย รักที่ดีมักจะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่นะก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างช่วยเหลือ support กันดีมากๆ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้สร้างอนาคตที่ดีด้วยนะคะ คู่ไหนที่คบหากันมานาน ก็มีโอกาสได้สร้างครอบครัว ได้แต่งงานมั่นหมาย หรือต่างมีความ ชัดเจนซึ่งกันและกัน ชัดเจนที่จะอยู่ด้วยกัน สร้างอนาคตที่สดใสร่วมกันก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นส่งท้ายปีในปี 2568 นี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรนะชีวิตมันก็มีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง ขอให้อดทน อย่าละทิ้งความตั้งใจ อย่าละทิ้งความพยายาม แล้วชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ